ยังไม่ทิ้งครับ ยังรักงานในวงการบันเทิงอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็มีละครหนึ่งเรื่องนะครับ ที่ถ่ายเพิ่งเสร็จไป แต่ก็กำลังรอออกอากาศอยู่นะครับ ตอนนี้มาจับอยู่ก็ยังมีของอยู่นะครับ ยังจับ <laughs> ยังมีของอยู่ครับ แต่ก็ อ่า คือในเรื่องของสุขภาพในการดูแลหุ่นกล้าม ผมก็ดูแลมาเสมอ สิบ ตอนนี้ สิบสาม ปีแล้วนะครับ ไม่เคยทิ้ง แต่ถ้าเกิด อ่า มีโอกาสก็อยากจะถ่ายภาพสวยๆ ให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับ ผมคิดว่า อ่า ไม่เกี่ยวนะครับ เราสามารถทำงานได้ทุกภาคส่วน เรายังมีความ ความเซ็กซี่ในแบบของเราได้ อาจจะไม่หวือหวาเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แต่ก็มีความเซ็กซี่อยู่ อาจจะใส่สูท แต่ปลดกระดุมอะไรประมาณอย่างนี้ครับ ยังได้อยู่ครับ ไม่ทิ้งแน่นอนครับผม สำหรับใครนะครับที่รอความเซ็กซี่ของผมอยู่ รับปากครับว่าผมจะไม่ทิ้งแน่นอนนะครับ แล้ววันหนึ่งจะถ่ายให้ดูอีกนะครับผม <laughs> ครับ